สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 23 เดือน 6 ปี 68 ครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม4หน่อยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม PPFC ท่านใดนะครับผมอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ID ไลน์นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม 087 นะครับผม 966 5605 นะครับผม ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักทายเชฟหนุ่มมาได้นะครับผม ทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจกันนะครับผมสำหรับผลของวันที่ 22 นะครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปผลกันนะครับผม 22 เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0 3 5 9 วิ่งลูดที่ 9 นะครับผม เฉพาะกิจออก 6 3 7 กับ 21 ก็มา 37 นะครับผม พิเศษออก 525 กับ 75 ก็มาตัวกลับนะครับ 7557 นะครับผม วิ่งรูด 5 ก็มาให้ 35 เนาะ ออก 25 ปกติออก 301 กับ 14 01 ไม่มี มีแต่ 02 ก็วิ่งตัวเด่นเข้า 0 นะครับผม อันนี้ก็ 530 มันผิดอย่างละตัวเห็นไหมเนี่ย 30 ก็มา 30 อันนี้ผิด 1 กับ 5 สำหรับ VIP ออก 939 กับ 27 ก็มา 9339 นะครับ ตัวกลับนะครับผม เนี่ยอันเนี้ยให้ 953 อันนี้มันเข้า 9 กับ 3 เห็นไหมเข้า 9 กับ 3 มันจะผิดตัวเดียวอ่ะ อันนี้ก็ 3 9 0 ก็ผิดกับ 0 กับ 9 มันเนี่ยมันเข้า 2 ตัว อันนี้ก็เข้า 2 ตัว มันผิดนิดหน่อยอยู่ตรงเนี้ยเสียดาย จับคู่ไม่เข้าสักทีสำหรับตัวเด่นนะครับ 0 มานะครับผม 0 มา 3 มานะครับผม 5 มา 9 มาวิ่งรูด 9 มานะครับ ตัวเด่นมาครบ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับอยู่ในไร่เหมือนเดิมช่วงเช้าๆครับวันนี้รีบทำคลิปให้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมีลาวช่วงบ่ายให้วันนี้เข้าไม่เข้าก็ต้องลงดูครับผม เรานักคำนวณคิดอยู่แล้วไปครับผม แนวทางวันที่ 23 นะครับผม 23 เดือน 6 นะครับผม ปี 68 นะครับผม ฮานอย วันนี้ครับผม รวม 4 นอยนะครับ เด่นนะครับ เด่นที่ 3 นะครับผม 4 3 4 5 แล้วก็ 7 นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่ 3 นะครับวันนี้ 3 4 นะครับผม 3 5 3 6 แล้วก็ 3 7 นะครับ 4 5 4 6 4 7 นะครับผม แล้วก็ 48 นะครับ 57 58 59 แล้วก็ 50 ส่วน 7 นะครับผมก็จะเป็น 76 78 79 แล้วก็ 70 นะครับผม อ้าว 76 70 นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็น 33 นะครับผม 44 55 แล้วก็ 77 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับผม ชุด3ตัวก็จะเป็น 9 4 5อ้าว เอา7 4 5จะเขียน7 4 5ไปเขียน9 4 5แหม9เลยก็ได้เอา9 4 5 5 3 4 7 5 4แล้วก็3 4 3 4 7 7 4 3วันนี้วิ่งลูกที่3กับ7นะครับเน้น3นะครับผม3 4นะครับผมชุดงบน้อยนะครับผม4 5นะครับผม5 7แล้วก็7 6นะครับผม ชุด3ตัวก็จะเป็น5 3 4 7 5 4แล้วก็ชุดเบิ้ลนะครับ33กับ77นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับแนวทางของวันที่23นะครับผม ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ